บ้านน้ำพันเนี่ย มีทั้งหมดอยู่ห้าสิบสองครัวเรือนประชากรทั้งหมดมีสามร้อยสิบห้า คนเป็นชาวเขาเผ่าเมี่ยนหรือว่าเย้า บ้านน้ำพันมีกาแฟ อาราบิก้า กับโรบัสต้าสองสายพันธุ์ได้จดทะเบียนได้จดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชน กาแฟก็เป็นกาแฟแปลงใหญ่ ส่วนไม้ผล ไม้ผลนี่ก็ทุกวันนี้ก็ของดีของเด่นจากบ้านน้ำพันก็มีมะม่วงเขียวใหญ่หรือว่าจินหง ทั้งลิ้นจี่เปลี่ยนแปลงจาก ข้าวโพดมาเป็นไม้ผลหมด ทุกครัวเรือน
ชาวเผ่าเมียนกับศิลปะการปักผ้านั้นมีความผูกพันเชื่อมโยงกับตำนานกำเนิดของชาวเมียนที่บรรพบุรุษได้เล่าสืบทอดต่อกันมาปัจจุบันผู้หญิงชาวเมียนยังคงสืบทอดศิลปะการปักผ้าลวดลายแบบโบราณดั้งเดิม ที่สืบทอดต่อมาจากบรรพบุรุษสำหรับผู้หญิงเมียนจะได้รับการสอนและฝึกตั้งแต่ยังเล็กๆทุกคน
วันนี้หนูจะมาทำปักผ้าค่ะ
ใครสอนครับ
ยายค่ะ
และหนูหนูปักได้หรือยัง
ยังไม่ได้แค่ฝึกเฉยๆค่ะ
ทำไมหนูจึงอยากมาฝึก
อยากได้อะไรก็จะปักเองค่ะ ชุดที่หนูใส่คือคุณยายทำให้ค่ะ หนูภูมิใจที่ได้ใส่ชุดโจนเผาเมียนค่ะ
เดิมทีชาวบ้านน้ำพันจะปักผ้าแล้วส่งไปจำหน่ายที่มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพแต่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้จำหน่ายไม่ได้จึงคิดที่จะนำผ้าปักเหล่านี้มาแปรรูปเป็นของใช้ของชำร่วยเพื่อไปจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวสร้างรายได้ให้กับกลุ่มแม่บ้านที่ว่างเว้นจากการทำการเกษตรจึงเกิดโครงการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผ้าปักขึ้น
สอนออกแบบก่อนออกแบบออกแบบลายกระเป๋าอย่างนี้ใช่ป่ะคะใส่ลายใส่ ดอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาตัดเป็นตัวกระเป๋าค่ะเป็น เอาไม้บรรทัดอย่างเงี้ยค่ะมาสอนเป็นเซนติเมตรก่อนสอนเป็นเมตรเซนติเมตรแล้วก็ตัดแบบกระเป๋าความกว้างความสูงของกระเป๋าเล็กใหญ่อย่างเงี้ยค่ะใส่ซับในแล้วก็ สอนการเย็บ ใส่ซิปแล้วก็สายกระเป๋าอย่างเงี้ยค่ะอัตลักษณ์ของของของเมียนนะคะ อัตลักษณ์ของเมียนเลยคือใครเลียนแบบไม่ได้อย่างเงี้ยอันนี้แบบนี้ค่ะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งคืออันนี้อันนี้เขาทั่วไป ที่เขาปักปักกันทั่วไปมันเป็นแบบตัวคูณเงี้ยค่ะแล้วก็ออกแบบมาเป็นตัวกระเป๋าให้ไปเป็นชิ้นอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากผ่านการฝึกอบรมและพัฒนาฝีมือจนได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพแล้ว สามารถนำมาจัดจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวภายในหมู่บ้าน และสถานที่ท่องเที่ยวใกล้เคียงรวมถึงการจำหน่ายในช่องทางออนไลน์ ผ่านเพจ คอฟฟี่บ้านป่า เกษตรบ้านน้ำพัน จังหวัดน่านอีกด้วย
ขอขอบคุณศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดน่านที่ได้สนับสนุนงบประมาณในครั้งนี้ ขอขอบคุณมากค่ะ
กระเป๋าสวยๆแบบนี้เป็นฝีมือของแม่บ้าน บ้านน้ำพันนะครับเป็นการอบรมการแปรรูป ผ้าปักนะครับนำมาแปรรูปให้เป็น กระเป๋า และของชำร่วยเพื่อจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะครับนี่คือ ส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงสามารถติดตามผลงานของศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงได้ทางแฟนเพจ เฟซบุ๊ก แล้วก็ทาง YouTube สวัสดีครับ